เปิดตำนานปลัดจ่างเจ้าพ่อเขาใหญ่ ย้อนไปในอดีตเมื่อชาวบ้านบ้านท่าชัยและบ้านท่าด่านจังหวัดนครนายกได้พากันขึ้นไปถางป่าปลูกข้าวปลูกพริกไม้ผลและปลูกบ้านเรือนบนยอดเขาประมาณสามสิบหลังคาเรือนจนเกิดเป็นชุมชนเล็กๆขึ้นมาและต่อมาทางการได้ยกฐานะขึ้นเป็นตำบลเขาใหญ่ขึ้นกับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ในสมัยนั้นปลัดจ่างนิสัยสัตว์ชาวอำเภอเขานางบวชจังหวัดนครนายกมาดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกองทัพดูแลหัวเมืองด้านทิศบูรพาได้แก่ปราจีนบุรีนครนายกเป็นต้นท่านเคยผ่านสมรภูมิศึกสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างโชคโชนท่านมีบุคลิกที่สง่างามสมชายชาตินักรบเมื่อเสร็จศึกสงครามท่านมักออกเยี่ยมเยือนนักรบไทยลูกหลานของท่านเสมอเมื่อท่านเกษียณอายุราชการทางการจึงขอความร่วมมือให้ท่านช่วยเหลือราชการบ้านเมืองอีกครั้งในการทลายซ่องโจรบนเขาใหญ่ซึ่งมีอยู่ห้าก๊กสำคัญด้วยกันได้แก่เสือจันเสือไซเสือบุญมีเสือสำอางและเสือสองพี่น้องคือเสือเย็นกับเสือล่าแต่ก็มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งไม่ยอมเชื่อท่านจึงนัดกลุ่มโจรเพื่อเจรจาณบ้านย่าคาใกล้หนองขิงแต่ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นปรากฏว่าหัวหน้าโจรกลุ่มนั้นถูกจับตายและท่านได้ชักชวนชาวบ้านที่บุกรุกพื้นที่ลงจากเขาใหญ่ท่านปลัดจ่างเป็นผู้มีวิธีการที่แยบยลจนทำให้เสือก๊กต่างๆยอมรับนับถือและปฏิบัติตามเลิกราเป็นโจรกลับลงมายังพื้นราบมีอยู่ครั้งหนึ่งโจรสองพี่น้องเพียงพอพบหน้าท่านครั้งแรกเท่านั้นก็ลงจากหลังม้ามากราบและพูดคุยกับท่านถึงกับยอมบวชเรียนท่านปลัดจ่างเป็นผู้มีฝีมือมีความซื่อสัตย์มีจิตใจโอบอ้อมอารีและยังเชี่ยวชาญในการรบเคยออกปฏิบัติหน้าที่เก็บส่วยกับทางราชการท่านจึงมีม้าเป็นพาหนะแต่งกายด้วยชุดสีแดงมีปืนและดาบเป็นอาวุธประจำกายต่อมาท่านได้สิ้นชีวิตลงด้วยพิษไข้ป่าด้วยวัยเจ็ดสิบห้าปีชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งศาลเพียงตาไว้ที่ใต้ต้นกระบอกใหญ่บนเขาใกล้โรงเรียนวัดหนองเขี้ยมจังหวัดนครนายกโดยเรียกศาลนั้นว่าศาลเจ้าพ่อปลัดจ่าง ต่อมาหลังรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีการจัดตั้งป่าเขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติได้เกิดนิมิตถึงเจ้าผู้คุ้มครองสรรพสัตว์และผืนป่าจึงได้มีการจัดตั้งศาลเจ้าพ่อขึ้นบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ถนนธนรัตน์และได้อัญเชิญดวงวิญญาณของท่านมาสิงสถิตไว้และขนานนามว่าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ถือว่าท่านเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ทุกปีในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมจะมีการบวงสรวงระลึกถึงพระคุณท่านโดยเลือกเอาวันที่อัญเชิญดวงวิญญาณท่านมาอยู่ที่ศาลใหม่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวบนเขาใหญ่มักจะแวะกราบไหว้อธิษฐานขอให้เดินทางปลอดภัยและขอโชคลาภจากท่านอยู่เสมอและมักจะสมความปรารถนาหรือใครเดินผ่านศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก็มักจะบีบแตรทำความเคารพท่านทุกครั้งเจ้าหน้าที่รักษาป่าตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติงานในบริเวณนั้นก็มักจะมากราบบูชาบนบานศาลกล่าวต่อเจ้าพ่อเขาใหญ่องค์นี้เสมอ